ไปลองดูก่อนแล้วกัน ที่ยูสิบเอ็ด คือผมยังไม่เคยลงนะ เออ เป็นน้อง Elien กับ เซตนี้แล้วกัน เออ ไลคอน บอสมันไม่น่าจะติดแช่แข็งเนาะ เอาแช่แข็งแล้วกัน <laughs> ก็บอกอยู่ว่าบอสไม่ติดแช่แข็งแต่ว่าเอาแช่แข็ง เออ อะไรเนี่ยกู ฟื้นฟูพลังงานเมื่อชนะศัตรูได้แปดแต้ม มากสุดหนึ่งครั้งเองเหรอ ที่โกงอ่ะ ได้เหรียญเฟือง อ่ะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์
Commission start. Objective, clear Withering Garden, core.
That's right.
คือมันต้องรักษาเฟืองด้วยใช่ปะ
Soukaku
เนี่ย ผมไม่เคยลง
reporting in.
หลบหลีกสวนกลับ โอเค ความเสียหายเพิ่ม ได้รับ Resonance ได้อะไรมั้งเนี่ย เมื่อมีเฟืองน้อยกว่า พ่อค้าบางบูจะส่วนลดให้ โอ้โห เมื่อเหรียญเฟืองน้อยกว่า สองร้อยห้าสิบ จะได้ทั้งทีมจะสร้าง โอ้โห มันไม่มีอะไรอ่ะ คือมันมาเร็วไปอ่ะ เห็นไหม สร้างเนสเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์
Why didn't you buy any
ตังก็ไม่มี โอ้โคตรเซ็ง ช็อป ความเสียหายธาตุไฟ ที่ damage เพิ่มขึ้น defense ของทั้งทีม อ่ะ เล่น defense เนี่ย เพราะว่าผมหมดหลบมอนไม่เก่ง น้อง Elien จะแบกเราได้หรือเปล่านะ รอลุ้นกันครับ เออ ครั้งแรกที่ ยู สิบเอ็ด ตอนตีสอง ยังได้อยู่ ยังได้อยู่ ด่านแรก มอนกีกี้ อ่ะ เอ้ย อยากกดผิด สู้มอนกีกี้ก่อนครับ เอาเลโซแนน เก็บอันตีไว้ก่อนครับ ค่อยใช้
Take this.
เนี่ยคือผมชอบน้ำแข็งเพราะว่า เวลามอนมันแข็งอ่ะ เออ มันชะงักไง มันหยุด แล้วชอบ <laughs> ไปครับ ไปต่อดีกว่า มอสตัวแรกครับ สิบเอ็ด ไม่รู้จะหมูหรือจ่านะ อืม หมาน้องหมา
Take this. Get back.
นี่ผมตีมันไม่เข้าเลยเหรอ เอาจริง ไหนวะหลบหลีกสวนกลับหลบหลีกสมบูรณ์
Be careful! Help is here!
นี่ Elien ผมมี damage ไหมเนี่ย
Move it!
หรืออาจจะเป็นเพราะเฟืองไม่ถึงใช่ไหม
Looks like the job's not done.
โอ้ยสตันหลุดแล้วด้วย
I see your weak spot. Get lost! Out of the way. Troublesome. Troublesome.
สวนไปครับ อี เอ็กซ์
Take this.
สวนไป โอ้ยสองตัวเลยเหรอ โอ้โหเรียบร้อย ผมว่า ผมน่าจะคิดตุยแล้วแหละ <laughs> อะไรกันครับแล้วครับเนี่ย
Troublesome.
ตีก็ตีไม่เข้า ชีวิตเอ้ย หอนอีก ไอ้ลูกเอ๋ย
I see.
มันตีเป็นกูมอนมอนกิกี้เลยไอ้บ้าเอ๋ยโอ้โห เฮ้ย Elien กูเลือดจะตายละ น้อง Elien เรียบร้อย ยางยาง
Whoa! Move now!
นี่ นี่คือระดับสิบเอ็ดมอนมันโหดขนาดนี้เลยเหรอ
Clear out.
เลือดตาแทบกระเด็นครับผม
I knew this wouldn't be easy. Get
เรียบร้อย โอ้โห
Good, I got you.
เจอมอนกิกี้ตบ บ้าเอ้ย โอเค แค่นี้ก่อนแล้วกันครับผม เดี๋ยว เดี๋ยวมันเริ่มกันใหม่ <laughs> ถอยก่อนครับ ไม่ไหว โอเค สำหรับวันนี้ สวัสดีครับผม